สวัสดีครับพบกับทีเด็ดจานบ่าวประจำวันที่ ห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า วันนี้จานก็จะมาวิเคราะห์และให้ทีเด็ดมวย ซึ่งจะมีอยู่ สาม ศึกให้ดูกันแบบจุใจ ใครที่สนใจเดิมพันมวยสดมวยสเต็ปมวยพักยก แอดไลน์มาเลยที่ แอท เจ็ดศูนย์เจ็ด เอส วาย เอ็น วาย บี มีแอดนำหน้าด้วยนะ ศึกแรกไปกันที่เจ้ามวยไทยณเวทีสยามอ้อมน้อยเริ่มชกตั้งแต่เวลา สิบสองนาฬิกาสิบห้านาทีเป็นต้นไป โดยคู่เอกจะเป็นเมาคีชออัจจรบุญปะทะยอดชัยหยกขาวแสนชัยยิม ในพิกัด หนึ่งร้อยสามสิบสาม ปอนด์ มาเริ่มกันที่เมาคีอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี ส่วนสูง หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด เซนติเมตร ชาวจังหวัดกระบี่ มวยขวาปั้มตีวงในบู๊ดุดันฟันศอกแรงชกล่าสุดเมื่อ หนึ่ง เดือนกับอีก สิบแปด วัน สถิติ ห้า ไฟต์หลังสุดชนะ สี่ เสมอ หนึ่ง โดยไฟต์ล่าสุดเสมอกับก้องทมินฐานทัพเรืออะคาเดมี่ไปอย่างสุดมัน ส่วนทางด้านยอดชัยหยกขาวแสนชัยยิม อายุ ยี่สิบเจ็ด ปี ชาวจังหวัดอุตรดิตถ์ มวยฝีมือครบเครื่องดักเตะดักต่อยไหวพริบ มีลุกมีรับอาวุธรุนแรงชกล่าสุดเมื่อ หนึ่ง เดือนที่แล้ว สถิติ ห้า ไฟต์หลังสุดชนะ สี่ แพ้ หนึ่ง โดยไฟต์ล่าสุดชนะคะแนนโจ๊กเกอร์แปะสายสี่ สำหรับคู่นี้จานมองไปที่ยอดชัยน่าจะเก่าเกมและสามารถสอนเชิงมวยให้กับเมาคีไปได้ โยกกันมาในศึกเก้ามวยดีวิถีไทยจิตเมืองนนท์ณ อตก สาม จังหวัดนนทบุรี โดยจะเริ่มชกตั้งแต่เวลา สิบห้านาฬิกาเป็นต้นไป คู่เอกจะเป็นเมืองทรัพย์นายกวิทย์ทุ่งสง ปะทะยอดสยามสจวิชิตเมืองแปดริ้ว ในพิกัด หนึ่งร้อยสามสิบสี่ ปอนด์ มาเริ่มกันที่เมืองทรัพย์อายุ สิบแปด ปี ชาวจังหวัดนครศรีธรรมราช มวยเข่า เปิดเกมเตะปั้มวงในแข็งแกร่ง ขยันออกอาวุธชกล่าสุดเมื่อ ยี่สิบหก วัน สถิติ ห้า ไฟต์หลังสุดชนะ สาม แพ้ สอง โดยไฟต์ล่าสุดชนะน็อกเดชทรงวุฒิสิทธิ์ด็อกเตอร์ชาญชัย ส่วนทางด้านยอดสยามอายุ ยี่สิบห้า ปี ส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตร ชาวจังหวัดร้อยเอ็ด เป็นมวยซ้ายฝีมือครบเครื่อง เตะต่อยหนักเหลี่ยมดีเชิงดี เวทรวดเร็ว สถิติ ห้า ไฟต์หลังสุดชนะ สอง แพ้ สอง เสมอ หนึ่ง โดยไฟต์ล่าสุดเสมอลูกนิมิตบางกะดีไป สำหรับคู่นี้จานมองไปที่เมืองซับน่าจะสามารถเอาชนะยอดสยามไปได้โยกกันมาที่ศึกสุดท้ายของวันในศึกท่อน้ำไทย ที เค โอ เกียรติเพชร ณ เวที เวิลด์สยามสเตเดียม เริ่มชกตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกาสิบห้านาทีเป็นต้นไป โดยคู่เอกจะเป็นคมเพชรโชติบางแสนปะทะคัมแบ็ก ที เค ยุทธนาในพิกัด หนึ่งร้อยยี่สิบหก ต่อ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ปอนด์ มาเริ่มกันที่คมเพชรโชติบางแสนอายุ ยี่สิบสอง ปี ส่วนสูง หนึ่งร้อยหกสิบแปด เซนติเมตร ชาวจังหวัดนครศรีธรรมราช มวยจังหวะฝีมือครบเครื่องแข็งแรง แทงหมัดศอกเหลี่ยมมวยดี ชกล่าสุดเมื่อ ยี่สิบเจ็ด วัน สถิติ ห้า ไฟต์หลังสุดชนะ สาม แพ้ สอง ไฟต์ล่าสุด แพ้คะแนนให้กับวิวเพชรโกศล ส่วนทางด้านคัมแบ็ก ที เค ยุทธนาอายุ สิบเก้า ปี ส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เซนติเมตร ชาวจังหวัดนครศรีธรรมราชเช่นกัน มวยซ้ายสูงเข่าแหลมแทงแรงต่อยแรงบู๊ดุดัน ชกล่าสุดเมื่อ หนึ่ง เดือนกับอีก สาม วัน สถิติ ห้า ไฟต์หลังสุดชนะ สี่ แพ้ หนึ่ง โดยไฟต์ล่าสุดแพ้คะแนนให้กับเพชรโฟกัสแอคสันป่าตอง สำหรับคู่นี้จานมองว่าคัมแบ็กน่าจะได้เปรียบเรื่องช่วงและความแข็งแกร่งช่วงปลาย จานจึงให้ไปที่คัมแบ็กครับผม ส่วนคลิปนี้จานก็ต้องขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้จานด้วยนะ จะได้ไม่พลาดทีเด็ดใหม่ๆในทุกๆวัน แล้วเจอกันใหม่ในไฟต์หน้าครับผม สวัสดีครับ